Subaru Outback 2026 รุ่นใหม่ล่าสุด เปิดตัวพร้อมความเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองที่สุด ในรอบหลายปีครั้งนี้ Subaru ตั้งใจยกระดับมาตรฐานของรถสไตล์ crossover ที่ผสมความเป็น SUV และรถทัวริงเข้าด้วยกันอย่างลงตัวโดดเด่น ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่งสปอร์ตและหรูหรามากขึ้นไฟหน้าเลดแบบใหม่ ทรงเรียวกระชับกระจังหน้าถูกปรับให้ดุดันมากขึ้น เพิ่มเอกลักษณ์ความเป็นซูบารุได้อย่างชัดเจน เส้นสายรอบตัวถังให้ความรู้สึกปราดเปรียว และพรีเมียมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพร้อมลุยทั้งในเมือง งอและนอกเมืองได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตัวรถยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Outback ด้วยความสูงจากพื้นมากกว่ารถทั่วไป ทำให้สามารถขับผ่านเส้นทางขรุขระได้อย่างมั่นใจหลังคาถูกออกแบบ ให้ติดตั้งราวบรรทุกสัมภาระได้ง่ายขึ้น เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคนที่ชอบออกทริป หรือเดินทางไกลบริเวณท้ายรถออกแบบใหม่ ให้ดูแข็งแรงแต่ทันสมัยมากขึ้น พร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์เฉพาะตัวทำให้ Outback 2026 มีบุคลิกที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมที่เหนือชั้น ภายในถูกออกแบบ ให้เน้นความโปร่งโล่งเบาะนั่งปรับปรุงใหม่ ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้นวัสดุภายในเป็นเกรดคุณภาพสูงเพิ่มความรู้สึกหรูหรา และทันสมัยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กลางคอนโซลรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางให้เสียงคมชัดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ถูกออกแบบให้จับกระชับมือพร้อมระบบควบคุมการทำงานต่างๆ ได้ง่ายขณะขับขี่ พื้นที่ภายในรถยังคงเป็นจุดแข็งของ Outback ด้วยห้องโดยสารที่กว้างขวางเบาะหลังสามารถพับเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางบ่อย หรือมีกิจกรรมกลางแจ้งซูบารุให้ความสำคัญกับความสบายของผู้โดยสารทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังหรือพื้นที่สัมภาระ ในด้านสมรรถนะ Subaru Outback 2026 ยังคงมา พร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบสมมาตร Symmetrical AWD ที่ขึ้นชื่อเรื่องความมั่นคงในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือทางลุยเครื่องยนต์ ได้รับการพัฒนาให้มีทั้งความแรงและประหยัดเชื้อเพลิงระบบช่วงล่างถูกปรับให้เกาะถนนดีขึ้นลดแรงสั่นสะเทือน และทำให้การขับขี่มีความนุ่มนวลมากกว่าเดิม เหมาะทั้งสำหรับการขับในเมืองและการออกทริประยะไกล ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยซูบารุไม่ทำให้ผิดหวัง Outback 2026 มาพร้อมระบบดีไซน์รุ่นใหม่ ที่พัฒนาขึ้นอีกขั้นมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคันความละเอียดสูงทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง ราคาคาดการณ์ของ Subaru Outback 2026 ถูกวางให้อยู่ในกลุ่ม SUV พรีเมียมระดับกลางที่สามารถแข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้อย่างสูสี ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการรถที่ทั้งลุยได้เท่หรูและปลอดภัย Subaru Outback 2026 คือรถที่ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบอิสระ ในการเดินทางชอบความมั่นใจบนทุกเส้นทาง และให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตบนท้องถนนใครที่กำลังมองหารถ SUV ที่มีสไตล์เฉพาะตัวขับสนุก และครบเครื่องนี้อาจเป็นคันที่ใช่สำหรับคุณรถยนต์ที่กำลังจะมาถึงส่องแสงแวววาว